สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครตามข่าว PlayStation 5 นะครับ ก็น่าจะพอทราบว่า Sony เนี่ยทำการออกเครื่องรุ่นปรับปรุงมาแล้วนะครับ แล้วเครื่องรุ่นปรับปรุงนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Series CFI-1100 ก็เริ่มวางขายในหลาย ๆ ประเทศแล้วนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าประเทศไทยล็อตต่อ ๆ ไปก็น่าจะเป็นรุ่นนี้ด้วยหรือเปล่า โดยสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ จากรุ่นเดิมนะก็คือน้ำหนักจะเบาขึ้นนะครับ ถึง 3 ขีดเลยนะครับ 300 กรัม แต่ว่าถ้าเราดูด้วยสายตาภายนอกเราจะดูไม่ออกนะครับผมว่าเป็นรุ่นไหนนะ คือมันเป็นการปรับเปลี่ยนภายใน แต่ก็มีประเด็นขึ้นมานิดนึงนะครับผมเมื่อยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ คุณ Austin Evans เนี่ยได้ทำการถอดเครื่องรุ่นใหม่นี้นะ ถ้าหากคุณกำลังตามหาลำโพงสำหรับเล่นเกม รองรับระบบ Dolby เสียงกระหึ่ม เสียงโอบรอบตัวตำแหน่งชัดเจนศัตรูมาซ้ายขวารู้หมด เสียงระเบิดตูมตามสะใจ เชื่อมต่อง่ายได้ทั้ง PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox และก็ Nintendo Switch พร้อมระบบบลูทูธในตัว ฟังเพลงก็มันเบสลงลึก เสียงกลางแหลมโดดเด่นตำแหน่งชัด มาพร้อมระบบแสง Light Effect เสริมบรรยากาศในการเล่นเกม ลุงแมวอยากขอแนะนำ JBL Duo ลำโพงเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะ สนใจสินค้าคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรกได้เลยครับ แล้วก็มีการคาดการณ์นะครับว่าการที่ Sony ทำการออกรุ่นปรับปรุงมา ก็เพื่อทำการลดต้นทุนการผลิตของ PlayStation 5 โดยน้ำหนักที่เบาขึ้นนะครับ หลักๆเนี่ยจะไปสัมพันธ์กับการออกแบบระบบการระบายอากาศใหม่ ระบบระบายอากาศที่ว่านะครับก็คือเจ้าตัว Heat Sink เนี่ยมันจะมีท่อนะครับ Heat Pipe เนี่ยน้อยลงนะครับจาก 6 เหลือแค่ 4 เท่านั้น แล้วก็มีตัว Copper นะครับ ตัวทองแดงน้อยลงด้วยนะ เหลือประมาณ 60% แล้วก็ตัวพัดลมนะครับ ก็ถูกแทนที่ด้วยรุ่นใหม่นะ ที่มีใบพัดเยอะขึ้น ก็น่าจะทำให้สามารถระบายอากาศได้ดีกว่าเดิมนะครับ ในขณะที่ความเร็วนะตัว speed เนี่ยยังใช้เท่าเดิมอยู่ ก็เลยนำมาซึ่งคำถามนะครับของคุณ Austin Evans นะ ว่าระบบต่างๆภายในของ PlayStation ในส่วนอื่นเนี่ยไม่ได้มีการถูกเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ แต่ว่าจู่ๆก็เหมือนกับเป็นการไปลดระบบระบายอากาศนะ แล้วมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้น มันจะทำให้เครื่องร้อนหรือเปล่านะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ ผมก็สรุปมาอีกทีนะ จากการสรุปนะครับของเว็บไซต์ Digital Foundry ที่พูดถึงวิดีโอนะครับ แล้วก็บทความของคุณ Austin Evans โดยที่คุณ Evans นะครับก็มองว่าเครื่องรุ่นปรับปรุงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราเทียบกับเครื่อง PlayStation 5 รุ่นดั้งเดิมที่ออกมาก่อนหน้านี้ ก็เพราะว่ามีระบบการระบายอากาศที่เล็กลงนะครับ แต่ว่าทาง Digital Foundry นะครับก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเขาก็ให้เหตุผลไว้หลายประการเหมือนกัน เขาบอกว่าในวิดีโอของคุณ Evans เนี่ยก็จะเห็นว่าตัว PlayStation 5 โมเดลใหม่เนี่ยครับตัวปรับปรุงเนี่ยมันจะมีเสียงดังน้อยลงกว่าตัวโมเดลเดิม อันนี้คิดว่าก็น่าจะหมายถึงตัวเสียงพัดลมนะครับ เขาก็บอกว่ามันก็มีหลายสาเหตุนะครับที่เป็นแบบนั้นนะ อันแรกเลยนะก็คือว่าถ้าเกิดเรามองว่าตัว PlayStation 5 รุ่นปรับปรุงเนี่ยมาพร้อมกับตัวเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ การที่เครื่องมันร้อนขึ้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไร คือตัวเฟิร์มแวร์เองเนี่ยก็อาจจะทำให้สามารถยอมรับความร้อนที่มากขึ้นได้ แล้วก็ถ้ามันมีปัญหาความร้อนที่ถึงขนาดเป็น overheat นะครับ ร้อนเกินไป ก็ตัวพัดลมก็แค่ปั่นให้เร็วขึ้นนะครับ หมุนเร็วขึ้น ก็สามารถระบายอากาศร้อนได้แล้วนะ ก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไร แล้วข้อที่ 2 นะครับผมสาเหตุที่คุณอีแวนเนี่ยไม่ได้ยินเสียงตัวพัดลมของ PlayStation 5 รุ่นปรับปรุงดังมากนะครับ แล้วก็เกิดความกังวลว่าเครื่องมันร้อนกว่าเดิมหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยตัวพัดลมรุ่นใหม่เนี่ยมันอาจจะทำงานได้ดีกว่าเดิมก็ได้นะ มันก็เลยเงียบกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเครื่องไม่มีเสียงเท่าไหร่ ไม่ได้หมายความว่ามันระบายอากาศได้ไม่ดีหรืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ในทางทฤษฎีนะก็คือว่าเจ้าตัวระบบ Heat Sink ใหม่เนี่ยที่อาจจะมีท่อน้อยลง อาจจะถูกดีไซน์ให้ดีขึ้นแล้วนะครับ ดีไซน์มาอย่างดีทำให้มีประสิทธิภาพการระบายอากาศได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะทั้งที่มีขนาดเล็กลง แล้วทาง Digital Foundry นะครับเขาก็ย้อนกลับไปนะถึงการ test เมื่อตัว PlayStation 5 ออกมาใหม่ๆนะครับผม มีคุณ Steve Berg นะครับจากช่อง Nexus Gamer นะครับ Gamer Nexus เนี่ยเขาได้ทำการ test เรื่องความร้อนของ PlayStation 5 รุ่น Original แล้วตอนนั้นนะครับเขาก็พบว่ามันมี Memory Chip ตัวหนึ่งนะที่รู้สึกว่ามีความร้อนมากๆเลย แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ อุณหภูมิของตัว processor แล้วก็ Voltage Regulator เนี่ยก็ปกติดีไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็อย่างที่บอกนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวชิปประมวลผลตรงกลางเนี่ยมันร้อนเกินไปนะครับ ตัวพัดลมเนี่ยก็ต้องทำงานอยู่แล้ว ซึ่งเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ การที่ชิปร้อนเกินไปเนี่ยไม่เกิดขึ้นนะกับเครื่องรุ่นปรับปรุงใหม่นะ ทั้งของคุณ e w a n นะครับ แล้วก็ทั้งเครื่องของ Digital Foundry ที่เขาลองเอามา test ดูนะครับ CFI 1100 เขาลองเล่นเกมสุดโหดนะครับ เกม Control นะ แล้วก็เล่นแบบ Ray Tracing เลยนะครับ ที่ 30 fps อันนี้ผมแปลมาแบบรวดรัดตัดบางส่วนออกไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ก็พยายามจะสรุปให้ฟังนะครับ เขาก็พูดต่อว่า เขาบอกนะครับว่าเครื่องร้อนขึ้นหรือไม่เนี่ยก็ต้องทำการทดสอบดูอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าในเชิงตรรกะเนี่ย ถ้าระบบความร้อนในเครื่องทำได้ไม่ดีนะครับ ตัวพัดลมเนี่ยก็จะต้องทำการหมุนนะ หมุนแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เสียงก็น่าจะดังขึ้น แต่ว่าจากการทดสอบมานะครับ หลายชั่วโมงเนี่ยก็ไม่ได้พบว่ามันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้น และ Digital Foundry นะครับก็ทำการปิดท้ายนะว่าตัว PlayStation 5 ตัวใหม่รุ่นปรับปรุงตัวนี้เนี่ยไม่น่าจะทำงานได้แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะร้อนขึ้นก็ตามนะ แต่ก็แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ Digital Foundry รายงานเนี่ยก็เป็นแค่การ observation นะครับ เป็นแค่การคาดการณ์เบื้องต้นจากการลองแกะเครื่องแล้วก็ลอง test ดู แต่ว่ายังไม่ได้ทำการทดสอบแบบจริงจัง แต่ถ้าเขาเสนอมาขนาดนี้นะครับ ก็แสดงว่าเขามีความมั่นใจประมาณนึงเลยนะว่าในทางทฤษฎีเนี่ยมันไม่ได้มีความแตกต่างกันมากขนาดนั้น แต่ของแบบนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเครื่องเล่นเกมเหล่านี้เนี่ยถูกผลิตทีละหลายล้านเครื่องนะ แล้วก็ไปสู่ผู้ใช้นะครับ ผู้เล่นเกมที่มีสภาพแวดล้อมแล้วก็มีสไตล์การเล่นเกมที่แตกต่างกัน เราไม่มีทางรู้จริงๆนะครับว่าในโลกจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องเหล่านี้พอถูกส่งออกไปแล้ว มันจะมีปัญหาหรือว่าไม่มีปัญหาอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเชื่อตาม Digital Foundry เนี่ยก็ทางทฤษฎีมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เขาบอกว่าในตลาดตอนนี้นะครับผมก็มีการผสมปนเปกันนะ ของทั้งเครื่องรุ่นเก่านะครับ CFI 1000 แล้วก็เครื่องรุ่นปรับปรุงนะครับ CFI 1100 ใครคิดจะจองเครื่องนะครับในเดือนถัดไปนะก็อย่าลืมดูว่าเครื่องที่เขาเปิดให้จองเนี่ยเป็นเครื่องรุ่นไหนนะครับ CFI 1000 หรือว่า CFI 1100 ก็เลือกเอาเครื่องที่สบายใจที่สุดนะครับ ที่รู้สึกว่าโอเคที่สุด ในการแปลคราวนี้มันเป็นเรื่องเชิงเทคนิคเยอะเหมือนกันนะครับ ผมก็พยายามแปลสรุปนะอาจจะไม่ได้แปลตรงไปตรงมาหรือว่าแปลละเอียดมาก แต่ว่าโดยเนื้อหาภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสนใจอยากจะอ่านละเอียดเนี่ยก็ไปตามอ่านของ Digital Foundry ได้ครับ แล้วคุณล่ะครับคุณคิดยังไงกับเครื่องรุ่นใหม่ของ Sony PlayStation 5 บ้าง คุณมีความกังวลไหมนะครับว่าการที่เครื่องเบาขึ้นนะจริงๆก็ถึง 3 ขีดเชียวนะ แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนระบบการระบายอากาศให้มันเล็กลง มันจะส่งผลต่อการทำงานของเครื่อง คิดยังไงก็แบ่งปันกันมาสนุกๆได้นะครับผมขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ